สวัสดีค่ะเพื่อนๆวิดีโอนี้นะคะทรายจะมาเปิดกล่องปริศนาไม่ใช่กล่องปริศนาสิกล่องพัสดุที่ทรายคาดว่ามันน่าจะเป็นคำตอบของ Mysterious Box ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะซึ่งก็คือเจ้าตัวนี้ที่เปิดออกมาแล้ว เจอแปรงแต่งหน้า sbrush นะคะทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันคืออะไรเขาส่งเฉลยมาให้ทรายเป็นพัสดุกล่องใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะทรายยังไม่ได้แกะเลยเพราะตั้งใจว่าจะมาแกะไปพร้อมๆกันนะคะข้างในกล่องนะคะมีของอยู่แบบนี้อ่ะโอเคอย่างแรกเลยนะคะเราก็จะมาเปิดกล่องนี้แล้วกันซึ่งเหมือนหน้าตาเหมือนกับกล่องที่แล้วเลยนะคะแต่ว่าอันนี้จะเขียนว่าสองนะคะซึ่งเหมือนกับว่าเป็นกล่องนี้กล่องที่สองแล้วนะเพราะกล่องแรกมันเขียนว่าเลขหนึ่งนะคะทีนี้เราจะเปิดออกมาแทนแทนแทนติดแทนแทนแทนอ่านจริงด้วยนี่นะคะเห็นไหมลองแง้มกลีบให้ดู Sunsilk Sunsilk Co-Creation Damage Reconstruction นะคะเป็นครีมบำรุงผมหรือว่าครีมนวดผมสูตรฟื้นบำรุงผมแห้งเสียนั่นเองนะคะแล้วก็ตรงนี้ที่กล่องนะคะเขาก็มีคำพูดเขียนไว้เหมือนกันเขียนว่าผมเสียกับนุ่นจนเป็นแปรงบลัชออนด้วยครีมนวดผมซันซิลนั่นก็คือเฉลยของเราก็คือแปรง blush on อันนี้นะคะ sbrush ตัวนี้เนี่ยทำมาจากผมของมนุษย์จริงๆผมของคนนะคะซึ่งทรายบอกเราว่ามันนิ่มมากมันนิ่มจริงๆนะนี่ไม่ได้โกหก <laughs> แล้วก็มีกลิ่นที่หอมแบบคุ้นเคยก็เลยอ๋อกลิ่นนี้นี่เองเป๊ะเลยนะคะโอเคแล้วก็ทีนี้มันมีอีกกล่องนึงมาด้วยกันค่ะแต่ก็มันห่อแน่นหนามากเราจะมาแกะดูไปพร้อมๆกัน Oh my god เราแอบเห็นกล่องแล้วเดี๋ยวนะออกมาสิเดี๋ยวอ่ะมันเป็น iPad นะคะให้ทรายนะคะมันจะต้องมีกิมมิคสิ่งใดสักอย่างเปิดกด Home ขึ้นมานะคะมันก็จะกลายเป็นหน้าจอของมีสองสาวพรีเซนเตอร์ซันซิลนะคะน้องมีนกับคุณปุ๊กลุกนะคะแล้วก็เราเข้าไปดูด้านในดีกว่าจริงๆทรายมีมีโพยนิดนึงบอกว่าลองเปิด iPad แล้วเข้าไปดูในที่วิดีโอซี่ก็เลยเข้ามาดูว่ามันคืออะไร คลิปของสองสาวนะคะ เดี๋ยวเรามากด play ดูกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มินพิชญาค่ะ
ปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะคะ ที่มีโอกาสได้ทดลองแป้ง blush on เอสสุดลึกลับที่นุ่มแบบไม่มีใครเหมือน
ใช่แล้วค่ะ แล้วตอนนี้ทุกคนก็คงจะได้รับกล่องใบที่สองนะคะ พร้อมกับเฉลยในกล่องแล้วใช่ไหมคะ
ไม่ต้องแปลกใจกับสิ่งที่ได้รับนะคะ เพราะว่าแปรงนั้นเนี่ยเป็นแปรง blush on ที่ทำจากผมคนจริง ๆ ซึ่งได้รับการ test จากครีมนวดซันซิลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ปุ๊กลุ๊กขอ confirm นะคะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยได้มาพิสูจน์กันไกลถึงญี่ปุ่นนะคะ ดินแดนแห่งแปรง blush on ค่ะ ซึ่งพี่มินเนี่ยก็ได้ใช้ครีมนวดซันซิลนะคะ ซึ่งผมพี่มินเนี่ยก็นุ่มไม่แพ้กับแปรง blush on ที่ผลิตจากแหล่งผลิตเลยนะคะ
ยังไงก็ขอให้ enjoy กับการพิสูจน์ครีมนวดซันซิลครีมนวดโปรดของพวกเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นยังไงคะกับการเฉลยของสองสาวนะคะ เอาเป็นว่าใครที่ตอบถูกตั้งแต่วิดีโอแรกนะคะ ถือเลยว่าเป็นคนที่เก่งมาก มีการอัปเดตเทรนด์ความงามได้รวดเร็วมากนะคะ แล้วก็แปรง sbrush ตัวนี้นะคะ ก็คือแปรงที่ เป็นเส้นผมของมนุษย์นะคะ แล้วก็ได้รับการบำรุงด้วยครีมนวดซันซิลตัวนี้นะคะ จนทำให้มีความนุ่มเหมือนกับแปรง blush on นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ <laughs> ก็เนี่ยค่ะเฉลยของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ววิดีโอนี้ทรายก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยินดีด้วยกับคนที่ตอบถูกค่ะ เราไม่มีรางวัลให้นะคะ มีความสะใจเล็กน้อย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย